เคพี่ชาย
คนไหนถือของเราใช่ไหม
ว้า
คนนี้ครับ
จัง
เอ้ยเออมาสภาเดี๋ยวถามพี่สภาเดี๋ยว เราให้ไอ้นี่ก่อนให้ของเสร็จก่อน
สภากันเยอะจังเนี่ยเออเราแลกกี่เหรียญเนี่ย
แลก100ครับพี่เอา
4 ต่อ 1อันนี้เนาะ
ใช่ครับหารให้เลยพี่
ว้าย
400 400แม็กครับ
โอ้ยได้เยอะกว่านั้นน่ะดิพี่ชาย
อ่ะ
ได้เยอะกว่านั้นน่ะ
มันพูดไม่ได้ไง
ใช่
มันพูดไม่ได้
ได้เยอะกว่า
แต่ว่าพี่ต้องให้เราเข้าไปเก็บในตู้
ได้ครับได้
ครับพี่
เราไปแจกกันเอง
ผมได้พี่ผมได้ เอ้ยแจ็คมาเอาของก่อนมึงอย่าเพิ่งไปมึงเข้าไปเอาเทรดของในตู้เพื่อนของเยอะเพื่อน
เดี๋ยวผมหยิบมาให้พี่ชายแต่ผมต้องเอาไปเก็บในตู้
ได้น้อง อ่า
โอเค
ชิวอ่ะ
เดี๋ยวผมมาพี่ชาย
เข้ามาข้างใน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สภา
หรอสวัสดีครับ
ครับ
ว่าไงครับติดต่ออะไรหรือเปล่า หายใจแรงจัง ทำไมหายใจแรงขนาดนั้น
อ่าพี่
เหมือนคนเมา
บ่าครับสภา
เหมือนกูคุยกับคนเมาไอ้สัตว์
ฮัลโหลเพื่อนพี่ชายหัวเราะขำผมตอนนี้
ฮะ
ขำอะไรผมไม่ได้ข
หายใจแรงอ่ะก็จะรู้ป่ะล่ะ ดูดิ อยู่ข้างคนนี้ดีกว่านี่สบายใจ
เป็นไรน้อง
เขารู้เขาหายใจแรงตกใจกันดิ
ไม่มีคนช่วยกรีดเลยเหรอ ไม่เราไม่ได้อะ
ไม่ไปเล่นกันต่อ
ำอ๋อเอามาเอาของครับ
เฮ้ยพี่ผมเอากระสุนออกมาไม่พอว่ะมันเยอะเกินอ่ะพี่กระเป๋าอะไรอ่ะ
754น้อง
522
ได้คนละ10นะพี่มันเอาออกมาไม่พออ่ะมันเยอะไป
522
ได้น้องได้ใส่เลยแล้วกันนี่เฮียนี่แม็กไป เกาะปะไอติม
โอ้เกาะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเอาหลังลีก็ได้
บานพี่บาน
คีย์บอร์ด
จริงน้อง
สภาพสภาพ
ของเยอะเลย
ถามนี่แหละครับ เขาอยู่ไหมคนนี้
ว่าไงครับว่าไง
เอ้ยโทษทีครับกดผิด
ว่าไงครับ
โทษทีครับแป๊บนึง ไอ้ตีก่อนเวลาเนี่ยโดนอะไรบ้างนะครับ
ตีก่อนเวลาคือความหมาย
ตีก่อนเวลา
ตีก่อนเวลา
ที่กำหนด
ที่ประเทศลี
ใช่ครับใช่ใช่
ประเทศลีครึ่งไอ้เราครึ่งชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
อ๋อมันติด
อันนี้เป็นเรื่องของกฎประเทศเลยครับ
อ๋อ
ได้
ใช่ใช่
อืมคือมันผิดใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่มันตีไม่ได้หรอก
ผิดแน่นอนเนาะ
กฎของของเซิร์ฟนี่มันโดนอะไรครับ
ใช่ใช่ อันนี้เราต้อง ticket ถามแอดมินเลยอ่ะใช่พี่บังรู้ไหม
แป๊บนึงนะ
อืม30ไอเราหมายถึง30นาทีหลังจากรีมาใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
หนึ่งโดนปรับ1 ล้านทุกคนที่เกี่ยวข้อง
เออ
ที่มีส่วนร่วมใช่ไหมครับ แล้วถ้าเขาด่าผมเนี่ยเขาคือเข้าส่วนร่วมปะ
ใช่
นะเนี่ยแหละที่เราต้องปรึกษาแอดมินอ่ะ
มันเป็น
เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าแอดมินเขาจะตัดสินยังไงถ้าพี่พูดไปแล้วมันแบบ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ตรงกันมันกลายเป็นอะไร
ให้แอดมินตอบดีกว่า
แต่แอดมินดีกว่าใช่
โอเคครับแล้วก็ไอเรื่องด่า แบบด่าแบบ
เรื่องด่า
ด่าข้างนอกนี่คือก็แจ้งกันบินเอาใช่ไหมครับ
ด่าไง
แต่ว่าเหมือนเราคุยที่สภาไปแล้วนะผมว่า
เรื่องด่าข้างนอกใช่ไหม
ใช่ครับใช่
พี่ว่าพี่ ต้องแอดมินอ่ะอีกอย่างหนึ่ง
โอเคครับ
พี่ก็น่าปรึกษาได้แต่ว่าเออ
ไม่เขาบอกว่าเวลามีอะไรถามสภาก่อนไงว่าเลยมาถามสภาก่อน
ใช่เขาด่าไงล่ะด่าข้างนอก
ด่าเหมือนเดิมครับ
ด่าข้างนอกเกี่ยวกับข้างนอกพี่ว่ามันก็ไอ้นี่แล้วนะมันก็ต้อง เราคุยกันไม่ลงอ่ะก็ต้องถึงแอดมินอ่ะ ถูกไหมล่ะ
โอเคครับ
พี่จำได้ไหมคือ story ที่แล้วอะที่คุยกันในข้างในสภาพี่จำได้ไหมที่คุยกันอะที่ม
อ่าจำได้ที่อยู่
ี พี่เกตอะไรที่คุยกันอะที่เรื่องบัฟข้างนอกอะก็คือมันกลับมาเป็นแบบเดิมแล้วพี่ตอนนั้น
เออ
แต่จะสื่ออย่างนั้นจะสื่ออย่างนั้นนะ
ผมอะไปบอกเขาดีๆว่าเอ้ยผมจะไปถามเขาดีว่าเฮ้ยมึงด่าข้างนอกทำไมมึงเป็นไรอะไรเงี้ยมันก็ด่าผมต่อเรื่อยๆอะ
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ถามว่าด่าไม่ได้เหรอกูด่าไม่ได้เหรอแต่เราคุยกันไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะไม่ด่าคำพวกนั้นอะ
อืม
ต้อง ticket ใช่ไหมครับ
อืมเรา ticket ไปก่อนก็ได้แต่ว่าพี่ก็คงต้องไปคุยกับพี่มืดอีกทีหนึ่งว่ามันมีเรื่องแบบนี้ ต้องปรึกษากัน
เนี่ยก็ผมมาถามก่อนเพราะว่าผมไม่อยากแบบ
เออ
ไปส่งหลักฐานอะไรเลยไง
อ่าเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวพี่ปรึกษากันได้แต่ว่าพี่ไม่การันตีนะว่าจะขยับอะไรได้ไหมแต่ว่าถ้า ticket ก็คือมันก็เรื่องถึงแอดมินเลย
แล้วมันท้าทายด้วยครับคือมันท้าทายให้ผมมาแจ้งเลยมันบอกเงี้ย
ท้าให้แจ้งผมหรือท้าให้แจ้ง
มันบอกว่ามึงก็ไปแจ้งดิกูผิดอะไรอะแล้วกูผิดอะไรกูด่าเขานี่กูผิดอะไรอะ
อืม เข้าใจโอเค
อืมมาทำที่คุยกันแล้ว
ก็แคป ก็แคปหลักฐานส่งเลยถ้า
โอเคเดี๋ยว เออ
ตามนั้น เพราะแอดมินเป็นคนตัดสินใจอยู่แล้ว ตรงนี้
เออใช่
โอเคครับเออแล้วรถน้องผมเป็นอะไรนะครับที่มันไม่ได้ใช้แม็กอะ
แม็กลาเรนเนาะ
ใช่ครับใช่
อ๋อนี่ไงนี่ไงคือเขาไป trade กันระหว่างที่แบบว่า ปล่อยกับอีกลีอีกแก๊งหนึ่งอยู่อะแบบลี่อีกแก๊งหนึ่งกำลังเล่นอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาไปดึงกลับมาใช่
อืม
อืมกรณีเดียวกับ R34 ของ SMD รอบที่แล้วเลยรอบนู้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเคครับบายเจ๊ไปเพื่อนนี่ดีกว่าขอบคุณครับ ท้ากูนะไอสัตว์กูไม่สนหรอกถ้ามึงท้ากูอะ
อ๋อ
20 คัน
กูบอกให้อย่าท้ากูไอสัตว์อย่าท้ากูไอเด็กเหี้ย
<laughs> ผิดอยู่แล้ว ถ้า แต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรมีหมดอายุนะอายุความนะ1
ระวัง EMP ขึ้นมาได้นะ
วันมั้งถ้าไม่แจ้งตอน1 วันมันจะ cancel เมื่อ
รถสวนออกไปนอกเมืองคัน
ได้อายุนะเพื่อนอันนี้เห็นด้วยบวกหนึ่งนะ
ตำรวจไปนอกเมืองนะคันหนึ่ง
ได้อายุนะเพื่อนไม่ได้เสียมนะอันนี้
โอ้เมื่อกี้แม่งยืนหน้าสอนอทะเลทรายประมาณ20
เห็นด้วยนะชิวๆคิดอะไรนะหวานเจี๊ยบนะ
คนอ่ะไอ้เหี้ยพอเคสอุ้มไอ้นี่ทีแม่งไปหมดสอนอเลย
นี่คือ dmh บางรามคือใครอ่ะ
ชิวนะ
เฮ้ยเอา
ด้วยเหรอ